นะครับ ต่อมาเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นักเรียนนะครับ นี่เล่มนี้นะครับ เด็กผู้หญิงสองคนนี่นักเรียนนี่หน้านี้ และเปิดไปหน้าที่14 15หน้า14เนี่ยเขาให้นักเรียนเขียนลักษณะ สิ่งไม่มีชีวิต เช่นสืบพันธุ์ไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้เจริญเติบโตไม่ได้ นักเรียนก็ดูในหนังสือวิทยาศาสตร์นะครับ นี่ มันมีทั้งหมด7อย่าง7อย่างมันตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตอ่ะ สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตได้สิ่งไม่มีชีวิตก็เจริญเติบโตไม่ได้ สืบพันธุ์ไม่ได้อย่างเงี้ยนี่คือเคลื่อนไหวไม่ได้นี่คือตัวอย่างนักเรียนก็ไปหาดูนะครับ ใส่ลงมาในช่องนี้นี่7อย่าง สิ่งลักษณะสิ่งไม่มีชีวิต ไม่ใช่เขียนโต๊ะเก้าอี้มาผิดนะ มีเยอะนะครับที่เขียนโต๊ะเก้าอี้มาผิด เดี๋ยวใบงานนั้นเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังอันนี้เกี่ยวกับลักษณะสิ่งไม่มีชีวิตอย่างเช่นสืบพันธุ์ไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้นี่คือบอกตัวอย่างให้3ข้อนะอีก4ข้อนักเรียนก็ไปหาเองมันมีอยู่ในน้อง หนูจ๋าที่เป็นกระต่ายนักเรียนลองดูมันมีข้อเปรียบเทียบอยู่นะครับ ต่อมา หรือถ้าเกิดนักเรียนไม่อยากดูในหน้านั้นนักเรียนก็ดูหน้านี้ก็ได้เนี่ย นี่ในหน้าที่15หน้าที่15มันก็จะมีคำตอบแต่นักเรียนก็ต้องเลือกให้ถูก เอา พยัญชนะไทยตั้งแต่กอไก่ถึง ทอนางมณโฑ เนี่ย เอาลงมาเติม ใน อันไหนที่เป็นลักษณะสิ่งมีชีวิตอย่างเช่น กอไก่เคลื่อนไหวได้มันเป็นสิ่งมีชีวิตนักเรียนก็เอากอไก่ลงมาเติมสิ่งมีชีวิต หรือขอไข่ไม่ต้องการน้ำและอาหารอันนี้คือสิ่งไม่มีชีวิตนักเรียนก็เอาขอไข่มาใส่ นะครับไม่ใช่เขียนมาทั้งหมดนะครับเอาแค่พยัญชนะไทยมาใส่ในสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีอันไหนที่เป็นสิ่งมีชีวิตอ่ะนักเรียนลองอ่านดูอันไหนเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตนักเรียนก็เอาพยัญชนะลงมาใส่อันไหน ลักษณะ ของสิ่งไม่มีชีวิตนักเรียนก็เอาพยัญชนะที่อยู่ข้างหน้ามาใส่ นะครับมีแค่นี้14กับ15ง่ายๆนะครับสวัสดีครับ